มันไม่ยอมง่ายๆหรอก มันจะเก่งแค่ไหนมันก็หนีกูไม่พ้นหรอก นะ มดมันตายเพราะน้ำผึ้งผู้ชายมันตายเพราะผู้หญิง หมายความว่าไงพ่อหมายความว่าไงหมายความว่ากูจะฆ่ามันนะสิ แล้วพ่อจะฆ่ามันวิธีไหนอ่ะพ่อก็รู้ว่ามันยิงควันไม่เข้า กูรู้ว่าตอนนี้มันรักมันชอบอยู่กับอีสีไพรน้องสาวมึง กูจะให้อีสีไพรเนี่ยเป็นคนฆ่ามัน นะ งั้นพ่อก็ลองถามความสมัครใจของสีไพรก่อนได้ นี่สีไพร มาหาพ่อหน่อยลูก สวัสดีค่ะคุณพ่ออืมสวัสดี สวัสดีครับพี่โจมอืมสวัสดีน้อง พ่อมีเรื่องอะไร พ่อมีเรื่องอะไรที่เรียกสีไพรมาที่นี่ สีไพรช่วยพ่อหน่อยนะ มันยามหน้าพ่อ มันยามศักดิ์ศรีพ่อ สีไพรทำงานให้พี่หน่อยนะ มันยามหน้าพี่มันยามหน้าพ่อ ให้ไพรไปทำอะไรคะ พ่อจะให้สีไพรไปฆ่าคนฮะ พ่อจะให้ไพรไปฆ่าใคร พ่ออย่าลืมนะว่าการฆ่าคนนะมันเป็นบาปเป็นกรรมนะพ่อ และลูกก็เป็นผู้หญิงซะด้วยสิบาปกรรมมีที่ไหนกัน ฮะ มึงมีหน้าที่ปฏิบัติ ไปฆ่ามัน แล้วพ่อจะให้ไพรไปฆ่าใคร ฆ่าไอ้นพดลฮะ พ่อทำไม ตกใจมากเหรอ <laughs> ทำไม มึงรักมันมากกว่ากูเหรอ มึงรัก มันมากกว่าพ่อมึงเหรอ คือว่าลูกกลัวบาปค่ะ บาปกรรมมีตัวตนแล้วที่ไหน บาปกรรมไม่มีจริงหรอก หากว่ามึงไม่ฆ่ามึงกับกูก็ขาดกันพ่อไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อ ต่อไปนี้กูจะไม่มีลูกที่ชื่อว่าสีไพร กูจะไม่เรียกมึงว่าลูกและมึงก็อย่ามาเรียกกูว่าพ่อ ตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกัน โธ่พ่อไม่ต้องเรียกกูว่าพ่อ จะให้ลูกฆ่าเขาได้ยังไง ก็ในเมื่อพี่ดลเป็นผัวไพรแล้วนี่ ประการสำคัญ ไพรมีท้องตั้งสามเดือนแล้วด้วย ถ้าว่าไพรฆ่าพี่ดล ลูกที่เกิดมาไม่กำพร้าพ่อเหรอ ไม่ครับพ่อลูกทำไม่ได้ อีสีไพร กูขอร้องแค่นี้มึงทำไม่ได้ มึงรักมันมากกว่ากู หากว่ามึงรักมันมากกว่ากูแล้วก็ยาพิษขวดนี้กูจะกรอกปากมึงพ่อไม่ต้องมาเรียกกูว่าพ่อ มึงจะทำตามที่กูขอร้องไหม พ่อทำไมใจห่อใจใจร้ายอย่างนี้ ถ้าไม่ฆ่าพี่ดลพ่อก็ฆ่าไพรถ้าไพรตายลูกของไพรก็ตายด้วยไม่ ไพรไม่ยอมอย่างเด็ดขาด ลูกยังไม่ได้ลืมตามองดูโลก ที่จะต้องมาตายก่อนวัยอันควรฆ่าผัวดีกว่าพ่อลูกเออ <laughs> ให้มันได้อย่างนั้นสิวะลูกพ่อ นี่สิเลือดของพ่อ ไอ้อย่างนั้นไอ้มึงนำยาพิษขวดเนี้ย ไปใส่ในอาหารให้พวกมันกิน ให้พวกมันไส้ขาดกันให้หมดทุกคน ทำเพื่อพ่อมันตายแน่ นะแต่ระวังหน่อยไว้นพดลมันนกรู้นะพอไปก่อนละ ระวังหน่อยนะน้องนะ พี่ก็ ไม่อยากให้น้องทำหรอกแต่ว่ามันขัดใจพ่อไม่ได้นะแต่งั้นพี่ไปก่อนละ โธ่ ทำไมพ่อใจโหดใจร้ายอย่างเงี้ย พ่อจะฆ่าลูกได้ลงคอหรือเนี่ย นางโมรากากีที่ชั่วฆ่าผัวตัวเองโดยไม่เจตนาแต่ชาวบ้านเขายังวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอเป็นคนชั่วฆ่าผัวตัวเอง แต่สีไพรนี่สิ ทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่ผิด แต่ต้องมาฆ่าผัวเยี่ยงโมรากากีอย่างนี้เลยเนี่ย โธ่ ฮือมือลูบท้องแล้วเธอก็เดินร้องไห้ เดินเอามือลูบท้องแล้วเธอก็เดินร้องไห้ น่าสงสารซ้ำไว้ ไม่ซื่อตรง เมื่อตอนแรกรักนี่เรากันรักเสียนักนะ แต่เพื่อลูกเธอต้องฆ่า ตามบิดาประสงค์ เหมือนโมรากากีไม่ซื่อตรงและตกลงเธอเดินร้อง แล้วไปยังห้องของผู้ชาย แล้วตกลงเธอเดินร้อง แล้วไปยังห้องของผู้ชาย ตาทองตาแก้วครับ สีไพรเดินร้องไห้มาทางโน้นอ่ะ สีไพรมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ปกติแล้วเธอไม่เคยมาที่นี่อ่ะ เธอมาทำอะไรกันนะ ไม่รู้ครับ พี่ดอนอ้าวไพร นี่เธอร้องไห้ ไม่ได้ร้องไห้ค่ะ แล้วทำไมตาแดงๆล่ะ ฝุ่นมันเข้าตา สวัสดีครับพี่ดอนสวัสดีจ้ะไพร เธอมาทำอะไรที่นี่ นี่เธอร้องไห้เหรอ ไม่ได้ร้องหรอกค่ะ ทำไมตาแดงๆ ฝุ่นมันเข้าตา ผู้หญิงพนันจุกคนอะไรจองเออ ร้องไห้ไม่ยังไงชามีอยู่ เออ ฝุ่นเข้าตาเสียมั่ง เออพนันทุกคน อันแรกแกเออ ไม่อยากให้พวกรู้ว่าตัวเองร้องไห้เออ เธอมาทำอะไรที่นี่ ไพรมีธุระค่ะ สบายดีนะตาทองตาแก้วตาทองสบายดีนะ บายดีครับ แต่ว่าใครมังกันเลย ใครยังตั้งนี่ ใครยังช้างเออ ตาแก้วล่ะคะ ก็ขายขายช่องครับ แล้วน้องชี้ไปมาที่นี่ทำยากครับ คือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของสีไพรค่ะจะมาเชิญทุกคนไปทานเลี้ยง ฮะ นี่วันนี้วันเกิดสีไพรเมียพี่เหรอ ค่ะ อย่างนั้นค่ะ ไพรเตรียมกับข้าวปูปลาไว้เยอะเลยนะ เครื่องดองเครื่องดื่มนะไพรเตรียมมาเยอะแยะตาทองชอบอาหารประเภทไหนคะ ผมกินได้เปล่า อันนี้ผมกินได้เปล่าผมไม่ราศีผมไม่มายาเออ ข้าวเปล่ากับ กับแกงเนื้อ อ่าก็กินได้ น้ำปลา กับไก่ต้ม กับผมกินได้ ต้มใบม่วงกับข้าหมู ผมก็กินได้ หมูทอดไก่ทอดผักบุ้งไข่แดง ผัดบุ้งใจหมูเจ้ยเจ้ยก็กินได้ผมไม่สาวสีใหญ่แล้วแล้วมึง เอาใหญ่เอ้ย อันแล้วกับผมไม่หมายาผมไม่สาวสี อันแล้วบอกบอกว่าผมกินว่าเช้าแล้วไม่แล้วผมไม่ใจปล้ำแล้วเออ สักทีเรากันนู้ ป่าได้จองวันเที่ยงเที่ยง พอว่าวันเที่ยงแล้วไม่แล้วไม่ปล้ำไม่มัวแล้ว อันเออ สักทีเรากันนู้แหละวันเย็นนู้แหละ อันเออพอว่าวันเย็นแล้วไม่แล้วไม่ปล้ำไม่มัวแล้ว ไม่กินได้แล้วอันเออสักทีเรากันนู้ ป่าได้ละตองนู้ ป่านู้ ป่าได้ สักสักเที่ยงคืนเอาเช่มือแล้วนั่น กินเอาพลื้อมันดังตาย ตาทองตาแก้วไปไหมคะไปกับ ผมปากกลางเรียงไปกันป่าเล่าไปกันกินรีตึงร้องเพลงเออ ถ้างั้น ก็เดินทางกันค่ะ เออละรีบประจำนำใจ นี่ปากกายมา รีบประจำนำใจพากายมา แม่กันดาเยอะที่นึ่งถึงปรางทรงงอพี่ต้องการอะไร เออโนตามใจพี่ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วถึงแล้ว ไว้ช่างว่าป่ะ ฉันเฉยโอเคเลิกเร็วแล้วเกล <laughs> rồi ว่าเยอะจริงนึงจึงปรางชง แม่ป้าพอลุงเออ ไอ้ร้อยอาจารย์โป อาจารย์โปน้อยอาจารย์โปคราว <laughs> นี่แกเปรตันน่ารักอีกนอนรกอีกกินหัวมึงอัน มาที่ช่างเพื่อ ตามสบายนะตาทองตาแก้วนะ เหล้าเบียร์มีเยอะอยู่ในตู้เย็นไพรขอตัวก่อนนะ อ้าวแล้วเธอจะไปไหนอะไพรไม่อยู่กิน ข้าวกับพี่ก่อนเหรอไพรจะไปทำกับแก้มค่ะนะตาทองตาแก้วตามสบายนะ อ่าทองแก้วจัดการนะ นำเครื่องดื่มมาฉลองกันกลับกลับกลับเอาไว้ร้อยตีกว่าป่ะเออ เอาไอ้ใบจ้อยไปแย่ที่ต้องในตู้เย็นยังแย่มั้งเออไปเลยที่ บายใจว่าป่ะ แกเออ ขาหลักขาลุยเสียหมด ไอ้นี่เบรกเลเบิล ไอ้นี่แม่โค้งไอ้นี่กวางทอง ไอ้นี่ร่องเป็ดอาไอ้นี่สิบเอ็ดไอ้นั่นสามเป็ดไอ้นี่เอ็มสิบหกอ่านพื้นแล้วอ่ะเนาะ มันมาใช่ใจอีถูใช่มึงอ่ะ <coughs> ได้มาแล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้วครูเออ ได้มาแล้ว ไอ้ย่าไอ้ย่าตรงนั้นของไอ้ย่า รีรีว่าหงเออว่าแบกเอเบิ้ลยี่ห้อย่าของมึงฮะยี่ห้ออะไรอย่างเนอเออของกูยี่ห้อรวงข้าวอ๋อลาวข้าวกันแล้ว เรียกอยู่นั่นซึม <coughs> อ่ะจองสักหน่อยวะ ตายแล้วกู เปิดกว่า <coughs> มือคีย์บอร์ด อ่ะเศร้าไอ้มั่งมาเล่มหนังเล่นเควสอยู่เลย นั่นเขาดินน้ำโน่ หนังเล่นเควสอยู่อันเลยกันแล้วอ่ะค่ะล่ะ หักขาตัวเดียว <laughs> นายดินไหม นายเลตี้ อ่ะพบแล้วเว้ย หักขาตัวตายโอ้แม่ เออ นี่ดินดินนี่นี่เล่เล่เล่นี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 ่ เออเออเล่เดี๋ยวมั้งไงก็ไว้ขาตัววันกลางคืนนั่นตะกี้บาทเล่มั้งไงนี่ดิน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 เดี๋ยวตามไม่ดินที่ออก เอาดินดินดิน อ่า ร้อยเตียน <coughs> อ่าแม่มตีใช่แก้วแล้วไปมึกกะควัด ที่เมาเสียนต้อง มาเมาแม่กู <coughs> มึกสักทีก่อน <coughs> ร้อยกินเหล้ากันเหมือนปุ่นคนเดียววะ <coughs> ชีเมาวันต้องไว้ว้าวก็แล้วกูได้ว่าอย่างไร กว่าเราก็จะได้เมากันเนี่ยพูดตะกันเจอกันกันนะ <coughs> ไม่เมาอยู่ก็ไม่เมา ก็เราแค่ตะกันเจอกันเจอกูวิ่งวิ่งวิ่งกูใหญ่แม่กัน กูวิ่ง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 คนเดียวเข้าใจไหมแกเออเข้าใจ เออกูวิ่งจะ มันไม่เมา แม่มอยากช่วยกูแล้วไม่รู้ล่าดีกูเสียน ไอ้เจ้า ช่วยลูกรักไอ้เตี้ยเหยียดเว แม่เมาเอาชิงเอว ไอ้แก้วช่วยนี่กูกินเกลือก็ไปฝ่าได้เร็ว ใช่เห็นรักออกเกือกออกแม่มรักใช่เกือกกูเร็วอ่ะ เร็วจริง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราพี่แล้วก็บอกว่าดีว่ะ ร้อยว่ากันนี้ร้อยร้อยร้อยบอกคนเมาดื้อมีเด็กเช็ดปากเรียบร้อย มาเมาไม่เรียกปากเรามาเลยร้อยไหม เอ้ยไปไปบอกว่าป้า แกมึงกินกันนะกินกันนะแกมึงเออกูกินนะเนี่ย กินแล้วสิเมาหนักน้อยเรานี่ เมาเช้าอ่ะ น่าชักทีสิ ก็ยาชาวมา อ่ะกูวิวูไปเฟือคงชาวมาจองมึงก็ใจยามาน้องทองเข้าใจเร็วพี่เกล กูยังมึงเป็นเพื่อนคนเดียวถึงกูยอมใจเสียมึงใจมึงเข้าใจไหมพี่ทองเข้าใจเร็วเลยพี่เกล อายุเคยคุยเคยน้องแล้ว เมาอีใจอง ปากเก็บว่าเรานี่เมาแกเลวอ่ะ ไว้ร้อยมึง ทุกคนหืม เชิญรับประทานอาหารได้แล้วนะไพร ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไพรขอตัวก่อนล่ะ อ้าวแล้วไพร ไม่รับประทานอาหารกับพี่เหรอเนื้อตัวมอมแมมนะไพรจะไปอาบน้ำก่อนทุกคนตามสบายค่ะ อาทองนะ กินคงกินข้าวกันเมาเมาได้นะ นะ เหล้านะกินให้พอเป็นยาครับ อะไร เรา กินนะมันพอเป็นยา เลยร่มไอ้แกเวอร์กับข้าวน่ากินพี่ไอ้นี่แกงเนื้อ ไอ้นี่ต้มตีนหัว ไอ้นี่ต้มเครื่องในใบม่วงหนึ่งไส้ปลาปลารายไอ้นู่นสามสิบกลีบไอ้นู่นหมงจอม โอ้น้ำไหลเลยลงหม้อแล้วอันออก แม่มอย่ายื่นชมเพลทอยู่จ้ะออกมานี่ กูกินคอยแล้วฮะโยม จ้าจะยื่นชมอยู่ ว่าแล้วตักจอมเครื่องในคอน ตักจอมเครื่องใน เอามาจึงเอามายัด <coughs> เอามาวนกับน้ำชิม ตึงบันชงยกขึ้นปากน้อยๆยกขึ้นปากน้อยๆชาชาฉีฉีฉีพอว่าแค่จึงปากเอาลงอืม มันเปรียบไปตะกันแล้ว จึงยกขึ้นไหมยกขึ้นมาช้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 าน้อยน้อยจีดจีดจีดเพราะว่าแค่ชึงปากเอาลงอ๋อ แคบกินก็ตะกันแล้วกูเอาช้อนจากที่เหลาเลยอ่ะน้ำไหลลอยแล้วนี่กูไม่เอ้ยน้อยกัดแล้วนี่กูพุ่งหลันกอดกอดแล้วไอ้แกมึงแคบกินที่ จอยามันไอ้ จอยามันก็โอ้ยจองยามันได้กินไง ช้าช้าฉัน ยกขึ้นน้อยน้อยฉีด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 เพราะว่าแขกจึงปากเอาลงอย่ากินเข้าไปไหนเออทุกอย่างมียาพิษฮะ เสียงใครกันนะตาแก้ว จึงอย่าไปคว้างมันจะ มันนี่ใช่มันไม่ได้กินที่ของ อย่าไปคว้าง มันไม่ได้กินนี่ เสียงใครอ่ะ เราเองนายเออ ใครอ่ะ เรานางไม้ นางไม้ นางไม้มาทำอะไรที่นี่ มาบอกข้าวรายให้นายทราบ ทำไมอ่ะ อาหารทุกอย่างมียาพิษอย่ากินเข้าไปนายเออฮะ อาหารทุกอย่างมียาพิษใช่แล้ว ใคร ใครมันคิดจะฆ่าเราอ่ะ ซี่ไพรเมียนายเอง ฮะ ซี่ไพรเมียเราน่ะเหรอเธอคิดจะฆ่าผัวเหรอมันเป็นไปได้เหรอ เป็นไปแล้วนายเออซี่ไพรเธอทุกพอเธอบังคับ